สืบเนื่องจากกรณีก่อนหน้านี้ค่ะมีกลุ่มอนุรักษ์นะคะได้มีการร้องเรียนบอกว่าเนี่ยมีดาราในแบบชื่อดังคนนึงเขาครอบครองที่ดินบนภูเขาแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์หรือว่าป่าสงวนแห่งชาติหรือเปล่าโดยดาราคนดังกล่าวนี้ค่ะเคยออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยซื้อที่ดินสวนประมาณสักสี่สิบไร่ให้กับคุณพ่อซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายดำเนินการเยอะมากๆเลยเกือบจะซื้อที่ดินได้อีกหนึ่งแปลงในเพชรบูรณ์เลยแน่แล้วก็มีแพลนว่าอยากจะย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่นโดยความฝันของพ่อเนี่ยก็มีการซื้อที่ภูเขาทั้งลูกเลยทำบ้านทำสวนอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็พอมีข่าวออกไปปุ๊บแน่นอนว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็เลยมีการเข้าไปตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวตามข่าวที่ออกไปนะคะเขาบอกว่าลักษณะเนี่ยลักษณะพื้นที่ทิวเขาจะเป็นป่าหญ้าคาเนาะทิวเขาโซนลักษณะนี้น่าจะเป็นพื้นที่บริเวณท้องที่บ้านห้วยทรายหรือว่าบ้านแคมป์สนนะคะอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งต้องบอกว่าอาจจะอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยเขาก็กล่าวว่าตอนนี้เนี่ยกำลังให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ค่ะในพื้นที่นะคะเร่งตรวจสอบภาพถ่ายที่ปรากฏตามข่าวอยู่ว่าตรงนี้เนี่ยอยู่พิกัดไหนกันแน่แล้วก็เป็นพื้นที่ป่าสงวนบริเวณแคมป์สนอำเภอเขาค้อหรือไม่ซึ่งต้องมีการไปไล่เช็คดูอย่างละเอียดค่ะแล้วก็ติดตามสืบคาดว่าน่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบเนี่ยสัก สองถึงสาม วันถ้าหากว่ามีรายละเอียดเนี่ยจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบต่อไปแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่ข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทางด้านของไบร์ทนรภัทรเนี่ยเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์คลิปเตะกระสอบทรายซ้อมมวยใหญ่เลยแล้วก็มีการเขียนข้อความเอาไว้ว่า fake news ค่ะซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นการบุกรุกพื้นที่จริงๆหรือเปล่าหรืออะไรยังไงต้องรอตรวจสอบกันต่อไปค่ะ